ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอน1ยานรบร่องหน กับสุดยอดแฮกเกอร์ หมาป่าเรียกฐาน ตอนนี้เราได้พบยานรบ ไม่ปรากฏสัญชาติแล้ว ขอให้ยืนยันคำสั่งอีกครั้ง พร้อมที่จะปลดจรวด missile ฐานสั่ง ให้บินเข้าใกล้ ว่าเป็นเครื่องบินสัญชาติไหน ลูกฝูงขอให้จัดขบวน เป็นหัวลูกศรเตรียมพร้อม แจ้งฐาน เป็นเครื่องที่แปลกไม่มีท่อเจ็ตด้านหลัง ลักษณะแบน หนาเพียง1 เมตร ไม่มีเสียง บินได้นิ่งมาก คำสั่งฐาน เปิดลิงก์วิดีโอส่งภาพมายังฐาน ยิงเตือนให้ลงจอด นี่คือน่านฟ้าของแผ่นดินเรา โอ๊ะ มันเริ่มเชิดหัวขึ้นแล้ว ไม่ทันแล้วชนแน่ เฮ้ย เราบินชนผ่านมันมา ตะ ตอนนี้มันอยู่หลังของพวกเรา ดึงหัวขึ้นไปอยู่ด้านหลังของมัน อามะ ไม่ทัน มันบินหายไปแล้ว ว่าไงนะ ความเร็วตอนนี้มักหนึ่งแล้วนะ ฐานเรียกเกิดอะไรขึ้น เรามองไม่ทัน ฝูงหมาป่าตอบฐาน เราเองก็มองไม่ทันเหมือนกัน อยู่ๆมันก็โปร่งแสง ยังกลับไม่มีตัวตน โอ๊ะ หมาป่าหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีภาพมัน ในจอเรดาร์แล้ว หมาป่าสองก็ไม่เห็น หมาป่าสามก็ไม่เห็น ฐานเรียกเกิดอะไรขึ้น ตูดตูดตูด หมาป่าห้าได้ยินแล้วตอบด้วย ตูดตูดตูด บ้าเอ้ย นี่มันเครื่องบินรบ F-22 Raptor ที่น่าเกรงขาม สุดยอดของโลกเลยนะ เครื่องบินรบตั้ง5ลำ ที่มีเทคโนโลยีล้ำยุค ไม่อาจเทียบกับมันได้เลยแม้แต่นิดเดียว ดีที่มันไม่คิดจะต่อสู้ ถ้าเราลั่นกระสุนเพียงนัดเดียว ไม่อยากคิดเลยว่า5ลำจะสู้มันได้หรือเปล่า ฐานเรียกฐานเรียก ตอบฐาน ได้ยินแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น วิทยุของพวกเราไม่สามารถใช้ได้ ยานรบข้าศึกได้หายไปแล้ว ฐานเรียก กลับ มารายงานตัวด่วน รับทราบ ลงจากเครื่องทุกคนมีสีหน้าตื่นวิตก ภายในห้องผู้บัญชาการ ภาพจากกล้อง ของหมวกนักบินที่ส่งมา มองไม่ชัด กล้องเสียหรือเปล่า ยานลำนั้นถึงได้โปร่งแสงจางหายได้ ท่านนายพล กล้องไม่ได้เสียครับ มันสามารถสลายร่างได้ และเครื่องบินรบนั้น มันไม่ได้เหมือนเครื่องบินรบเลย มันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เจ็ตเป็นตัวขับเคลื่อน มันสามารถเร่งความเร็วในพริบตา มันล่องหนเหมือนกับไม่ได้อยู่ตรงนั้นเสียด้วยซ้ำ ที่เราเจอมันเพราะมันต้องการให้เจอ เรดาร์ใช้กับมันไม่ได้ผล มันไปไกลกว่าเครื่องสเตลของเราอย่างมาก มันต้องเป็นเทคโนโลยีอนาคตข้างหน้าแน่เลย คนที่ได้ยินคำพูดของนักบินทั้งห้าถึงกับตกใจ เพราะพวกเขาขับอยู่ มันคือที่สุดของเทคโนโลยีในยุคนี้ เป็นเครื่องบินที่ไม่อาจขายให้ชาติใดได้ กลัวว่าเทคโนโลยีจะหลุดไปอยู่กับชาติอื่น แต่วันนี้กลับถูกเครื่องบินไร้สัญชาติน็อกไฟทำลายความมั่นใจ จนหมดสิ้น ท่านนายพลกล่าว เรียกประชุมด่วน นี่มันเป็นภัยความมั่นคงระดับชาติ ในเวลาเดียวกัน รายงานท่านนายพลแฮร์ริสัน ทางกองเรือบรรทุกเครื่องบิน จากผู้บัญชาการเคาน์เตอร์ ได้พบยานต้องสงสัยลอยตัวนิ่ง อยู่บนอากาศเหนือน่านน้ำแปซิฟิก ตอนนี้ได้เตรียมกำลังรบ พร้อมยิงหัวจรวด missile จำนวนมาก ต่อสายตรงถึงขั้นเคาน์เตอร์ด่วน สวัสดีผู้บัญชาการเคาน์เตอร์ ความตึงเครียดอยู่ในระดับไหน ยังอยู่ระดับ 3 เราส่งสัญญาณให้แจ้งตัวตนอีก 3 ครั้ง ถ้าไม่ส่งกลับจรวด missile ทั้งหมดจะเริ่มยิง ตอนนี้ดาวเทียมทั้งหมด 200 ดวงกำลังจับพิกัด ต่อให้แมลงวันก็ไม่สามารถรอดไปได้ รายงานครับท่าน ดาวเทียมได้ส่งข้อมูลมา ยานลำนี้ไม่มีคลื่นความร้อน ออกมาเลยสักนิด มันจะเป็นไปได้อย่างไร มันไม่มีสิ่งมีชีวิตหรือเครื่องยนต์อะไรเลยหรือ เลเซอร์สแกนไม่สามารถเจาะทะลุผิวของมันได้เลย รายงานครับท่าน ตอนนี้ทางเราได้ยิงเตือนไปแล้วครบ3 ครั้ง โปรดออกคำสั่งยิงจรวด missile อีกครั้ง ตูดตูดตูด ฮัลโหล ฮัลโหล ปัดโท สายถูกตัดไปแล้ว เปิดระบบการสื่อสารพิเศษ firewall เปิดระบบแล้ว แต่ก็ยังใช้การไม่ได้ครับท่าน แจ้งปิดระบบเพนทากอนทั้งหมด แย่แล้วท่านตอนนี้ ระบบของเพนตากอนถูกแฮ็กจากเครือข่ายไร้สาย อะไรนี่พอเจ้ายานลึกลับลำนี้โผล่ทุกอย่างก็เลวร้ายไปหมด ในขณะเดียวกันกองเรือแปซิฟิก ออกคำสั่งปฏิบัติการยิงได้เลย ในขณะที่หัวรบจรวด missile จะออกไปนั้น oh no ไม่ทันแล้วมันสลายร่างหายไปแล้ว เรดาร์เห็นไหม เรดาร์ก็มองไม่เห็น ดาวเทียมก็โดนตัดระบบใช้การไม่ได้ 200 ดวงไม่มีดวงใดรอดเลยหรือ ไม่มีเลยครับท่าน รายงาน ตอนนี้สัญญาณทั้งหมดกลับมาใช้งานแล้วครับท่าน กริ๊งกริ๊ง ฮัลโหลกองเรือแปซิฟิก ท่านนายพล จรวด missile ได้ยิงไปทั้งหมดแล้ว แต่เป้าหมายล่องหนไปได้ ใช่ เรากำลังจะบอกผู้บัญชาการ ยานรบลำนี้มันสามารถลบตัวเองได้ และมันไม่มีเครื่องยนต์ ไม่รู้ประเทศไหนเป็นผู้สร้าง เทคโนโลยีมันล้ำกว่าเราหลายเท่า ผู้บัญชาการเคาน์เตอร์ มันจะใช่ของรัสเซีย หรือว่าจีนกันแน่นะ ท่านนายพลแม็กคอยพูด เป็นไปไม่ได้เทคโนโลยี จากการแฮ็กของระบบข้อมูล ทุกเครือข่ายในโลก ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไม่ได้ชี้นำว่าจะมีเทคโนโลยีการย้ายมวลสารได้ในโลกนี้ ที่ฉันเห็นมันคือการย้ายมวลสารงั้นหรือ เป็นไปได้ไหมว่าไม่ใช่ของโลกเรา มันสามารถตัดระบบการสื่อสารของเราทั้งหมดได้ เรียกประชุมด่วน ให้ใช้ระบบสื่อสารเข้ารหัส อีก 3 ชั่วโมงประชุมที่เพนตากอน ณ ฐานทัพทะเลจีน เฉินตู1เรียกฐาน เราได้พบเครื่องบินรบต้องสงสัย กำลังผ่านน่านฟ้าของเรา ขอให้ยืนยันคำสั่ง ปล่อยจรวดนำวิถีระยะสั้น ตามความร้อนพร้อมยิง ยืนยันจากฐานยิงได้ ไอ้หยา มันหายไปแล้ว เฉินตูหนึ่งรายงานมาสิ หมายความว่าไงที่ว่าหาย มันบินอยู่จู่ๆมันก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แค่กระพริบตามันก็หายไปแล้ว ในขณะอีกซีกโลก การประชุมความมั่นคงระดับชาติ ได้ดำเนินการไปอย่างเข้มข้น ข้อมูลที่สำคัญจากซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ถูกดึงมาใช้อย่างเต็มระบบ แม้แต่การประมวลผลการทำนาย อนาคตก็ยังไม่อาจวิเคราะห์ออกมาได้ ท่านทั้งหลายคิดว่ามันเป็นยานรบชนิดใด ตอบไม่ได้ จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ มันไม่ได้แสดงความต้องการจะคุกคาม แต่มันต้องการแสดงให้เห็นว่ามันอยู่เหนือกว่าเท่านั้นเอง แล้วเราจะเชื่อได้ยังไง ว่าครั้งหน้ามันจะไม่ลงมือ เรายอมรับว่าสร้างความตื่นตระหนกให้กับกองทัพอากาศมาก ถ้าหากเรายังไม่สามารถค้นหาความจริงได้ เราก็ไม่อาจวางใจได้เหมือนกัน เท่ากับว่าประเทศของเรามีความเสี่ยงสูงที่จะถูกโจมตี ท่านประธานาธิบดีมีข่าวจากจีน พบยานรบลำเดียวกับที่เราเจอ ที่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก บินอยู่เหนือประเทศจีน จากทางจีนระบุเวลาห่างเราแค่1 นาที มุ่งหน้าสู่แผ่นดินใหญ่ของจีน แล้วหายไปโดยที่ไม่มีการตรวจพบ จากเรดาร์และดาวเทียมได้เลย รายงานจบในห้องที่มี air condition เย็นเฉียบ แต่มีเหงื่อไหลซึมกันทั้งห้องประชุม ความเร็วแบบไหน ต่อให้บิน 100 มัคก็ยังไปไม่ถึงจีนในเวลา1 นาทีได้ ไม่เติมเชื้อเพลิงเลยหรือ ทันใดนั้นก็มีเสียงรายงานดังขึ้นมา ได้มาแล้วครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ประมวลผลจากวัสดุที่วิเคราะห์จากเครื่องสแกนผ่านดาวเทียม ก่อนถูกตัดระบบ วัสดุเป็นของในพื้นโลกเรา ไม่มีเครื่องยนต์ แต่อาจใช้สนามแม่เหล็กของโลก เป็นตัวขับเคลื่อน ท่านประธานาธิบดี มันหมายความว่ายังไง ว่ามันไม่ได้บิน แต่มันอยู่ที่เดิม ฉันยังไม่เข้าใจ คืออย่างนี้ครับท่าน โลกหมุนไปพร้อมกับเรา แต่มันไม่หมุนตามโลก ทุกอณูของยานลำนี้ สามารถลื่นไหลไปกับการเสียดสีของอากาศได้ และนั่นเป็นสมมุติฐานว่าทำไมมันถึงสลายร่างได้ เพราะมันเร็วจนสายตาเราปรับไม่ทันครับท่าน และบทสรุปซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ได้คำนวณความห่างเทคโนโลยีไปถึง 50 ปีข้างหน้า หรืออาจมากกว่านั้น ทุกท่านที่ได้ฟังการวิเคราะห์ นี่ยิ่งเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุด ไม่รู้ว่าชาติใดที่มีความสามารถพัฒนาได้ไปไกลจนเหนือคู่แข่งขนาดนี้ รู้หน้าที่แล้วนะ อเล็กซานเดอร์ คิดว่าหน่วยข่าวกรองของคุณ คงทำได้ ครับ ท่านประธานาธิบดี ผมจะดำเนินการเดี๋ยวนี้ firewall ด่วน รหัสลับเดอะคิงสั่งการให้แทรกแซงทุกประเทศ เพื่อบีบให้มันเผยตัวออกมา ใช้ทรัพยากรของเราทั้งหมดเพื่อสืบหาเครือข่ายอินเทอร์เน็ต IP ทุกเครื่องของคอมพิวเตอร์ บนโลกนี้ค้นให้เจอให้ได้ เรียกระดมพลกลุ่มแฮกเกอร์ ทั้งโลกสีขาวและโลกสีดำ สำรวจให้หมดอย่าให้ขาดไปแม้แต่เครื่องเดียว และในอีกซีกโลกหนึ่ง ตอนนี้เป็นกลางวัน กริ้ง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  ใครอีกละเนี่ย เบอร์โทรก็ไม่เคยให้ใคร มันจะโทรมาทำไมตอนนี้ คนกำลังนอน นฤมลรับสายแทนที ได้ค่ะ เจ้านาย แล้วปลุกฉันด้วยตอน6 โมงนะ ฉันจะไปเข้ายิมออกกำลังกาย ค่ะ เจ้านาย อยากกินน้ำเย็น คืนนี้กลับมาจะทำการอัปเดต โปรแกรมนฤมลเสียหน่อย ไปเจอข้อมูลระบบนำร่องการสื่อสาร เข้ารหัสผ่านดาวเทียม เดี๋ยวแก้ source code เสียหน่อย วันหลังจะได้รู้ข้อมูลของพวกเขา ไม่ต้องไปเสียเวลาแฮกระบบ เอาละไปนอนต่อดีกว่า ปี๊บปี๊บเจ้านายคะ คุณสุชินเพื่อนเจ้านายโทรมา มิน่าละได้รู้จักเบอร์โทร มา ต่อสายให้ทีนฤมล ฮัลโหลว่าไง ลงมากรุงเทพเมื่อไหร่ อ๋อได้คืนนี้เจอกันที่เดิม โอเค bye bye เจ้านายคะ เบอร์คุณสุชินไม่ใช่เบอร์นี้ จะให้เพิ่มรายชื่อใน memory ไหมคะ โอเค เพิ่มได้เลย ปี๊บปี๊บเสร็จแล้วค่ะ เอาละนอนได้เสียที เจ้านายคะ จอพลาสมาตัวที่ 4ชำรุดค่ะ เช็คแล้วเกิดจากชิปเสียหาย เออรู้แล้ว เดี๋ยวฉันซ่อมให้ ขอนอนก่อนได้ไหม โอเคค่ะ เจ้านาย ปี๊บ เฮ้ยแย่จังชิปย่อลง ความคงทนเลยไม่มี ก็ขอเอาใจช่วยนะพี่จีน แต่ถ้าซ่อมอีกทีคงใช้ของอเมริกา มันทนกว่าจริงๆ ปี๊บปี๊บเจ้านายคะ ตื่นได้แล้วค่ะ เวลา6 โมงเย็น หือ ครบแล้วหรือฉันยังง่วงอยู่เลย นัดคุณชินไว้เดี๋ยวไม่ทันนะคะ เวลานี้เส้นทางที่เช็คแล้ว ถนนจะโล่งช่วงเวลา6โมง50 นาที ดูจากกำหนดนัดหมายของแต่ละคนในมือถือ ในระยะเส้นทางทั้งหมดแล้วค่ะ ดีมากนฤมล คืนนี้กลับมาฉันจะอัปเดต โปรแกรมสุดยอดให้เธอล่ะ เมื่อเธอมีโปรแกรมนี้ เธอจะสามารถรู้ข่าวสารได้ทั่วโลกเลยนะ ปี๊บ วันนี้เจ้านาย แต่งตัวดูหล่อมากเลยค่ะ จริงเหรอขอบคุณมาก ไปล่ะ ดูแลบ้านให้ดีนะนฤมล แล้วเปิดประตูรั้วให้ฉันด้วย เจ้านายจะขับเบนซ์ไฟฟ้า หรือว่าขับเฟอร์รารี่ไปดีคะ ไม่เอาทั้งสองอย่าง วันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อน โอเคค่ะ เจ้านายปี๊บ โอ้โหเฮนฤมลแฮกข้อมูลชาวบ้านแล้วมาวิเคราะห์ได้ตรงเป๊ะจริงๆ ถนนแทบไม่มีรถเลย ไม่รู้วันนี้สุชินมีธุระสำคัญอะไร ร้อยวันพันปีไม่เห็นลงมากรุงเทพ แถมยังมาชวนไปกินเหล้าอีก หืย คิดแล้วขนลุก โอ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 เกือบเลย ดีที่เป็นมอเตอร์ไซค์ ไม่งั้นยูเทิร์นไกลแน่เลย เฮ้ย นาที เราอยู่นี่ แหมยังหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิมนะ มีเมียหรือยังวะเพื่อน เอ็งก็ว่าไป หาแฟนยังไม่ได้ ยังคิดจะมีเมียได้เหรอ ก็มึงมันเลือกเกินไป ไม่ใช่เรื่องแต่มันไม่ถูกใจ เออเออเรื่องของมึง ไปเข้าไปฟังเพลงกันดีกว่า หาที่มุมมืดสักหน่อย อยากจะปรึกษามึงว่ะ นั่นไงถ้าซื้อหวยก็คงถูก 555 มึงจะหัวเราะทำไม ก็กูขำมึงไอ้นะทีดูหน้ามึงอย่างกับก้นว่ามาเดี๋ยวขอดื่มเบียร์ก่อนอะไรกันวะมาขอคำปรึกษาแต่ยังมาลีลาอยู่ได้คืออย่างนี้ในตลาดมืดมีคนมาจ้างลบข้อมูลอื้อฉาวของลูกสาวเสี่ยใหญ่ถูกแก๊งมิจฉาชีพล่อลวงในผับถูกถ่ายภาพแบล็กเมลเป็นเงิน200ล้านพอจะมีวิธีบ้างไหมวะเงิน100 ล้านเชียวนะเว้ยทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะเก่งๆมีอยู่มากมายมันไม่ใช่คนเอเชียอย่างพวกเรามันเป็นคนต่างประเทศมีเครือข่ายอยู่มากมายมันขู่ถ้าไม่ให้มันจะเอาภาพวิดีโอลงเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเราเห็นว่านายพอมีวิชาอยู่บ้างไม่ลองค้นหาแล้วทำลายข้อมูลเผื่อได้เงินมาใช้กันไงล่ะเราไม่รู้จักจะติดต่อยังไงโทษไอ้เพื่อนรักก็เรานี่ไงที่เอาข้อมูลมาให้เนี่ยได้มาจากกลุ่มแฮกเกอร์ใต้ดินเลยนะนายรู้จักพวกมันด้วยหรือเดี๋ยวอย่าพูดดังหลานชายเรามันอยู่ในกลุ่มนี้ไหนขอโค้ชรับหน่อยอ๋อนี่เราจดมาอยู่ในเครื่องเดี๋ยวเราส่งให้ไม่เอาแบบนี้อย่าส่งข้อมูลให้เรามีปากกาไหมเดี๋ยวเราจดเอาเองเฮ้อมึงนี่ละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะมันจะเจอเราได้ยังไงไหนขอดูมือถือหน่อยสินี่ไงเครื่องเก่าพระเจ้าเหา นี่แหละ Android ตัวดีเลยล่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองติดต่อไปไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าลองดูเพื่อนเผื่อฟลุกจะได้รวยกัน555นายนี่มันมองโลกในแง่ดีจริงๆมาหาเราเรื่องแค่นี้หรืออ๋อจริงๆเรามาแสดงความดีใจที่ลูกได้รับปริญญาโอ้ลูกสาวนายโตแล้วหรือนี่ไม่ใช่นายได้ยินไม่ชัดลูกพี่ลูกน้องเราเพิ่ง25จะมีลูกได้ยังไงปัดโท555เฮ้ยนาทีคืนนี้ไม่เมาไม่ดึกนะพรุ่งนี้ต้องไปงานรับปริญญาแต่เช้าขืนไปช้าโดนเมียบิดหูอีกนี่แหละกูถึงไม่อยากมีเมีย5555เอ้ยเราเริ่มมึนแล้วว่ะออกลับกันเถอะเฮ้ยขับรถดีๆนะเว้ยพ่อมึงตั้งด่านหรือก็ไม่รู้วัดดวงเอาเองก็แล้วกันนะโครโดนก็โทรหากันด้วยนะชินเอ๋ยยังใช้รถเก่าคันเดิมอีกเหรอเอ้าเดี๋ยวคืนนี้จะหาเงินให้ใช้สัก100 ล้านก็แล้วกันเอ๋โทรศัพท์อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ในกระเป๋ากางเกงแสดงว่าเมาแล้วนะนี่เจอคุณพ่อที่ด่านตรวจซวยแน่ๆฮัลโหลนฤมลช่วยเช็คเส้นทางหน่อยขากลับมีด่านตำรวจตั้งไหมเจ้านายเมาแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะเสียงของท่านเปลี่ยนไปนิดหน่อยจ้านฤมลรอสักครู่นะคะกำลังประมวลผลปี๊บปี๊บวันนี้ไม่มีตั้งด่านโอเคขอบคุณมากฮัลโหลนฤมลถึงแล้วเปิดประตูบ้านให้หน่อยขออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ช่วงระหว่างที่ฉันอาบน้ำนฤมลช่วยดึงข้อมูลจากเครื่องบินมาพักไว้ในฮาร์ดดิสก์ชุด A ให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะแก้ source code แล้วจะเอาใส่ในซอฟต์แวร์ของเธอนะระหว่างที่อาบน้ำ นาทีได้คิดถึงตอนที่เขียนโปรแกรมให้กับนฤมลครั้งแรกช่างแสนลำบากในการแก้หลายร้อยครั้งกว่าจะเป็น AI ที่สมบูรณ์ เหมือนอย่างทุกวันนี้ถึงเธอจะเรียนรู้และพัฒนาได้เองแต่ซอฟต์แวร์บางอย่างเราก็ต้องหามาเติมเพิ่มให้กับเธอเพื่อที่จะไม่ใช่แค่ดูแต่เป็นเหมือนตัวจริงที่มีสิทธิ์อนุญาตทุกอย่างได้มานฤมลช่วยเปิดลิงก์เข้าระบบและสำรองข้อมูลไว้ด้วยเรากำลังจะอัปโหลดเข้าไปแล้วนะเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทำการใดๆให้อ่านได้อย่างเดียวเพื่อรู้แต่ห้ามเข้าไปเปลี่ยนแปลงเครือข่ายดาวเทียมเดี๋ยวมันจะสงสัยโอเคเสร็จแล้วนี่นะหรือเครือข่ายมันใหญ่จริงๆตอนนี้ฉันรับรู้ทุกสิ่งบนแผ่นดินนี้เลยมันเยี่ยมมากนายท่านเอาล่ะฉันจะทำงานก่อนนาทีได้พิมพ์รหัสโค้ดรับติดต่อกับนายจ้างใต้ดินสวัสดีฉันชื่อ Shadow Man ถ้าลบข้อมูลได้100 ล้านตามสัญญา Yes หรือ No ปี๊บ Yes โอนเข้าธนาคารสวิสโอเคพรุ่งนี้เช้าเตรียมโอนได้เลยนาทีเข้ากลุ่มใต้ดินตามที่สุชินให้รหัสโค้ดลับมาเข้าไปก็เจอข้อมูลกลุ่มที่ต้องการนี่มันพวกนี้อยู่ในอเมริกานี่เอาหลักง่ายเลยฐานเครือข่ายดาวเทียมสัญญาณไร้สายเชื่อมตรงกับอินเทอร์เน็ตโอ้โอชื่อนี้ใบหน้านี้มาเป็นพรวนทั้งแก๊งเลยไหนดูซิข้างในโน้ตบุ๊กทุกเครื่องมีรูปผู้เสียหายหรือเปล่านั่นไงเจอแล้วมีถึง15ไฟล์นาทีเปิดดูผ่านๆเพื่อดูว่าใช่หรือเปล่าแล้วแหงนหน้าขึ้นไปมองบนจอทีวีที่แขวนอยู่ด้านบนแล้วเรียก นฤมลค่ะเจ้านายใช้ช่องสัญญาณดาวเทียมต่อเข้าอินเทอร์เน็ตสแกนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ว่าได้รับไฟล์พวกนี้มาจากแหล่งใดและส่งไปที่ไหนบ้างให้ตามไปทำลายทิ้งให้หมดแล้วเก็บไฟล์ทั้ง15ไว้เพื่อเป็นหลักฐานส่งคืนให้ผู้เสียหายค่ะเจ้านายเวลาผ่านไป20นาทีเจอแล้วค่ะเจ้านายทั้งหมดมี50เครื่องทั้งโน้ตบุ๊กและมือถืองั้นลบแล้วทำลายเครื่องโดยการตัดคำสั่งชิปให้ไฟเกินหรือช็อตไฟไหม้ไปเลยก็ได้ในเวลาไม่ถึง10นาทีทุกเครื่องที่เป็นเป้าหมายก็มีไฟลุกท่วมพร้อมกันทั้ง50เครื่องและได้เกิดไฟไหม้อาคารเสียหายหลายร้อยล้านต้นเพลิงมาจากสำนักงานกลุ่มแก๊งมาเฟียคืนนั้นนาทีได้ส่งรูปภาพไฟล์วิดีโอ15ไฟล์ไปให้กับลูกค้าพร้อมกับหมายเลขบัญชีธนาคารสวิสตอนเช้าเสี่ยใหญ่เจ้าของธุรกิจหลายพันล้านเปิดแท็บเล็ตได้เห็นข่าวอาคารตึกเช่าราคาแพงในย่านสำคัญถูกไฟไหม้เสียหายอย่างหนักต้นเพลิงมาจากไฟไหม้โน้ตบุ๊กในสำนักงานและในข่าวยังบอกว่ามือถือไฟก็ไหม้พร้อมกันถึง40เครื่องเมื่อดูหน้าถึงจำได้ว่าเป็นคนร้ายที่ขู่แบล็กเมย์ตัวเขานั่นเองเอ๊ะมีข้อความส่งมาตั้งแต่เมื่อคืนหือ Shadow Man เขาทำสำเร็จได้จริงๆพร้อมกับส่งไฟล์มาด้วยอะไรนี่มีเขียนบอกด้วยว่าไม่ได้เปิดดูวิดีโอในไฟล์สักตอนเดียวขอสาบานถ้าโกหกขอให้ฟ้าผ่าตายเขาทำได้อย่างไรนะแฮกเกอร์ทั่วโลกยังไม่สามารถทำได้แต่เขาทำแค่หนึ่งคืนเอ๊ะไม่ใช่นี่เขาส่งมาตอน4 ทุ่ม เขาติดต่อเราตอน2 ทุ่มใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงเองหรือนี่เก่งจริงๆขนาดเราทำงานมา60 ปียังมีแค่ 2,000 ล้านแต่นี่เขาทำงานเพียง2 ชั่วโมงก็ได้200 ล้านนี่มันยอดคนเกินไปแล้วสวัสดีเจ้านายเช้านี้ดูสดชื่นจังนะคะสวัสดีนฤมลช่วยโทรหาคุณสุชินให้ฉันหน่อยฮัลโหลฮัลโหลว่าไงนาทีโทรมาแต่เช้าเอาเลขบัญชีมาเอาไปทำไมไม่ต้องโอนหรอกเราไม่ได้อดอยากถึงขนาดนั้นเพื่อนเอาไปเถอะให้ใช้นิดหน่อยจะเอา50หรือ100ดีบ้าเหรอให้ทั้งทีก็ต้อง100สิขนาดโอนเงินเติมมือถือยังบังคับให้เติมทีละ100 บาทเลย555เราพูดเล่นขอบใจว่าเพื่อนในขณะที่พูดขอบใจแต่ก็ส่งหมายเลขบัญชีมาให้ ไม่เป็นไรโอนให้ไปแล้วนะตูดตูดอ้าววางไปแล้วอะไรของมันวะไอ้นาทีในขณะอีกด้านของซีกโลกดร.เทลสันนี่มันไม่ใช่การเผาไหม้ธรรมดามันเกิดจากการลัดวงจรภายในใช่แล้วคุณอเล็กซานเดอร์เป็นไปได้ไหมเกิดจากการแฮ็กระบบหือดร.เทลสันเป็นไปได้สูงมากแต่จะมีคนไหนที่ทำได้ขนาดนี้แฮกเกอร์ที่เรารู้จักทั่วโลกก็ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยเราสงสัยว่าคนคนนี้กับคนที่ตัดระบบดาวเทียมจะเป็นคนคนเดียวกันเพราะวิธีการใช้เข้าหน้าบ้านตรงๆเจาะรหัสผ่านเข้ามาเลยไม่ก่อกวนโดยส่งข้อมูลจำนวนมากแล้วแอบเข้าหลังบ้านแสดงว่าเขาเป็นสุดยอดแฮกเกอร์จบตอนที่1ยานรบล่องหนกับสุดยอดแฮกเกอร์ขอบคุณที่รับฟังนะคะจากใจผู้เขียนความเร็วเสียง1มัคเท่ากับความเร็ว 1,225.04 กิโลเมตรต่อชั่วโมง